ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ คลิปนี้เดี๋ยว พาขี่รถลง ด้านล่างนี่เป็น ถนนนะครับ สาย ขึ้นวีพอยต์นะ ถนนก็โอเคนะถือว่า ก็ไม่ลำบากครับ รถอาจจะเสียงดังนิดหน่อยนะ ตรงนี้จะเป็น ก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัว เป็นสวน คิดว่าถนนสายนี้อีกไม่เกินไม่นานก็น่าจะทำใหม่ เพราะด้านบนเนี้ย มีโครงการใหญ่ครับ ช่วงนี้ก็เริ่มทำถนนใหม่อยู่ครับ ส่วนนี้จะเป็น กำลังก่อสร้างครับ กำลังเริ่มจะทำเป็นบ้านเดี่ยวรู้สึกนะ จะเป็นโครงการใหญ่มากครับ เขากำลังสร้างถนนอยู่ ถนนสบายมากครับ กำลังก่อสร้างถนนอยู่ ถนนก็สบายนะครับถนน เดี๋ยวไม่นานก็จะลง คอนกรีตนะเขาน่าจะลงคอนกรีตหมด เพราะเหมือนที่บอกว่าด้านบนก็มีโครงการใหญ่ เรากำลังขี่ลงจากบนเขานะครับ อันนั้นเป็นเส้นทางที่ ใช้ประจำนะครับ ทางนั้นเนี่ยเราจะใช้ขนของ ใช้รถขี่ได้นะครับฝั่งเนี้ย แต่ถ้าเรามาจากอีกฝั่งหนึ่งต้องเดินอย่างเดียวนะ แต่ที่เกาะนะ ที่เกาะนี้ไม่มีรถนะครับ เกาะนี้เดินอย่างเดียว อันนี้เป็นถนน ของคนในหมู่บ้านของพื้นที่ครับ อาจจะบ้านขึ้นสึนามินะครับ เป็นหมู่บ้านสึนามิแล้วก็ไปอีกหาดหนึ่งได้ครับ อาจจะลงด้านล่าง ฝั่งนี้จะไปด้านล่างจะไปแหล่งชุมชน นู้นจะเป็น ทะเล ด้านบนนี้ก็จะมีโรงแรมด้วยนะครับ แล้วก็จะมี เขาเรียกว่า สวนน้ำอะไรสวนน้ำ มันจะมีสวนน้ำอยู่ด้านบนด้วยครับ วันนี้เรามาขี่รถนะครับ เราต้องลงไปเอาน้ำแข็งนะครับอันนี้กำลัง ลงไปเอาน้ำแข็ง เอาน้ำแข็งต้องมาเอาด้านล่างครับ เราต้องซื้อจากด้านล่าง เป็นน้ำแข็งยูนิคสั่งมาจากด้านบน น้ำแข็งนะไม่ต้องกลัวสกปรกครับ สะอาด 100% ครับเพราะว่า เขาเอามาจากด้านบนครับเอามาจากบนฝั่งเลยเอามาจากกระบี่เอามาจากภูเก็ตครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศสองข้างทางนะ ใกล้จะถึงแล้ว เสียงรถ จะดังมาสักหน่อยนะครับ บรรยากาศสองข้างทาง เป็นแหล่งชุมชนด้านล่างครับ แต่จะเป็นโรงแรมต่างเข้าโรงแรมครับ ตรงนี้จะเป็น สระนะครับสระเก็บน้ำในช่วงนี้น้ำไม่มีแล้ว นั่งฝ่ามือเนี่ยเป็นโรงน้ำแข็งนะที่ก็เก็บน้ำแข็งสั่งปรุงน้ำแข็งมาจาก ภูเก็ตนะครับ แล้วเราก็จะกลับมาเอาตรงนี้นะครับ แล้วลงไปสามแยกด้านล่างก่อน รถก็ต้องมาจอดแถวนี้นะทุกคันมันอยู่แถวนี้หมดไม่สามารถ เอาลงไปขี่ในตลาดได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นกฎนะครับมันเป็นกฎของเกาะพีพี เราไม่สามารถขี่รถลงด้านล่างได้นะ ตรงนี้จะเป็นสุดเส้นทางอ่ะ จะมีน้ำร้านขายน้ำเล็กๆ เดี๋ยวจะพาออกไปดู ด้านสามแยก แล้วก็จอดรถตรงนี้ก่อน แต่นี้จะเป็นร้านค้านะ จะเป็นป้ายบอกนะ ทางฝั่งนี้เราสามารถขึ้น V point นะครับ ไป V point 1ไป V point 2 V point 3ได้ แล้วก็ไปลองบีช ไปลพบุรีไปได้หลายที่ครับตรงนี้ แต่มันจะมีประตูขั้นไว้ ห้ามรถผ่านนะ โอเคโซนนี้จะเข้าตลาดนะครับ จะเข้ามาในตัวเมืองขวามือเนี่ยเดินไปประมาณ 10 นาที เลี้ยวขวาจะไปถึงท่าเรือได้ครับ ด้านซ้ายก็เหมือนนะเลี้ยวซ้ายประมาณ10 นาทีก็ สามารถไปท่าเรือได้ครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ทางขึ้นวีพอยต์แล้วก็ไปโรงแรม แล้วก็สามารถ ทะลุไปหมู่8ได้ครับอีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งผ่านบ๊อบบาร์นะครับ ถนนทุกสาย